ทีมดังลีกเบลเยียมต้องจ่ายส่วนแบ่งค่าย้ายทีมของแนวรุกชาวกาน่าให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตามคำสั่งของฟีฟ่า สวัสดีครับบาวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับอันเดอร์เลสทีมดังแห่งศึกเบลเยียมต้องจ่ายส่วนแบ่งค่าตัวในการย้ายทีมของแฟรงค์ไอเชมปงไปยังเทียนเจิ้นเดอด้าให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตามคำสั่งของฟีฟ่า แนวรุกชาวกาน่าย้ายจากปราสาทสายฟ้าไปค้าแข่งกับเบลเยียมเมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยข้อตกลงที่ว่าทีมดังไทยลีกจะได้ส่วนแบ่งค่าตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากนักเตะย้ายทีม โดยอันเดอร์เลสได้ปล่อยตัวไอเชมปงให้เทียนจินยืมตัวเป็นเวลา หก เดือนก่อนขายขาดในเวลาต่อมาด้วยค่าตัว สามจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งได้จ่ายเงิน ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโร ประมาณ สิบเก้า ล้านบาทให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว แต่ไม่รวมในส่วนของค่าตัวที่ได้จากการปล่อยยืมตัว โดยอ้างว่าไม่ได้รับเงินส่วนนี้ ต่อมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยื่นเรื่องต่อฟีฟ่าและชนะคดีทำให้อันเดอร์เลสต้องจ่ายเงินให้กับทีมดังในไทยลีก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย ยูโร ประมาณ สิบสาม ล้านบาท ดอกเบี้ยอีก สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ยูโร ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนบาทมิฉะนั้นอาจจะโดนแบนจากตลาดนักเตะ สำหรับแฟรงค์ไอเชมปงสร้างชื่อกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดระหว่างฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง โดยคว้าแชมป์กับทีม ห้า รายการ ประกอบด้วยโตโยต้าไทยลีก หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย และโตโยต้าลีกคัพ สอง สมัย ก่อนย้ายไปค้าแข้งที่ยุโรปกับอันเดอร์เลสด้วยค่าตัวสถิติไทยลีกขณะนั้น หนึ่ง ล้านยูโร หรือราว สามสิบเก้า ล้านบาท จากนั้นมาอยู่กับเทียนจิน และปัจจุบันติดทีมชาติชุดกาหน้าชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว